ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 7 เดือน เมษายน พุทธศักราช 2568 นะก็ตรงกับเช้าของวันจันทร์ ซึ่งเป็นเช้าของวันทำงาน ของใครหลายๆคน นะที่ต้องตื่นแต่เช้ามืดนะเพื่อเตรียมตัว ออกไปทำงานทำการต่างๆนะยังสถานที่ต่างๆที่ตนเองนั้นรับผิดชอบกระทำอยู่ นะอาตมาภาพเองนั้นก็คงกลับมาทำหน้าที่จัดรายการพุทธธรรมนำชีวิต ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง นะอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า นะขออภัยท่านเจ้าหน้าที่สวท.สุโขทัย นะเมื่อช่วงหลายวันก่อนที่ผ่านมาโยม ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเอง นะอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์ นะ เพราะว่าตั้งแต่ วันที่ 27 มีนาคม เป็นต้นไป นะตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมเป็นต้นไปนั้น นะอาตมา ต้องบอกว่าเข้ารับการรักษา ที่โรงพยาบาลสวรรคโลกโยม นะเนื่องจากอาพาธแล้ว นอนอยู่ที่โรงพยาบาลสวรรคโลก นะต้องขอบคุณคุณธนกิจมาศแมนด้วย นะที่ถามถึง ผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะแล้วก็ นะระลึกถึง ด้วยความห่วงใย นะในช่วงที่ผ่านมานะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อเจ็บป่วยโยมก็ต้องรับการรักษา แล้วก็บวกกับว่าช่วงที่ผ่านมานั้น ตรงกับกิจกรรมของวัด นะก็คือการบวชนาคสามัคคี ประจำปี 2568 เป็นการบวชนาคแห่ล้อเกวียน นะที่จัดว่าเป็นการบวชนาคแห่ล้อเกวียนหนึ่งเดียวในโลก ก็ว่าได้ที่มีจำนวนล้อในขบวนแห่นาค สามัคคี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ใช้ล้อเกวียนที่มากที่สุดโยม น่าจะไม่ได้มี นะ ที่ไหนที่มีล้อเกวียน นะได้ มากมายเหมือนดังที่วัดสวรรคารามได้จัดขึ้น เมื่อวันที่ 2-3 เมษายนที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของนะการเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องของงาน ในเรื่องของการจัดงานบวชนาคสามัคคี ก็เป็นสิ่งที่ตนเองจะต้องรับผิดชอบ นะในส่วนของการบริหารการจัดงาน นะก็ทำสองอย่างคู่ขนานกัน นะก็คือ มาบริหารงานด้วย นะแล้วก็ รักษาตัวเองด้วยนะควบคู่กันแต่ว่าไม่ได้มาจัดรายการวิทยุทั้งสองสถานี ทั้งวิทยุชุมชนนะ101 เมกะเฮิรตซ์สบายเรดิโอ แล้วก็ รายการพุทธธรรมนำชีวิตทาง 93.75 เมกะเฮิรตซ์นะก็ไม่ได้มาจัดรายการ แต่ว่าตัวเองยังคงทำหน้าที่นะเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาลเมื่อถึงวันใกล้งาน นะทำหน้าที่ทั้งสองส่วนอย่างที่บอกว่า รักษาดูแลสุขภาพตนเองก็ทำ นะแล้วก็บริหารงานบวชนาคสามัคคีก็ต้องอดทน นะก็ต้องทำ เพราะว่าดำเนินงานมาแล้วนะจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ นะก็มาพร้อมที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละ นะ เพื่อที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้มันสมบูรณ์ที่สุด นะจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วนะหมอให้กลับวัดเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2568 นะต้องบอกว่าเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 27 มีนา แล้วก็มาออกจริงๆเนี่ยวันที่ 4 เมษายนนะช่วงระหว่างนั้นก็ นะช่วงถึงวันงานใกล้งานก็ นะคาเข็มไว้ แล้วก็เที่ยวไปให้ยาแล้วก็ออกมาทำงานนะเสร็จก็กลับไปนอนโรงพยาบาลถึงเวลาก็กลับไปให้ยา แล้วก็ออกมาทำงาน นะกลางคืนก็ไปจำที่โรงพยาบาล นะเที่ยวอยู่ 2-3 วันช่วง นะใกล้ถึงวันสำคัญของงาน นะก็ทำอยู่อย่างนั้น นะต้องขอบคุณแพทย์หญิงน้ำทิพย์ผู้ภักดี นะที่เมตตาใส่ใจแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพ ของอาตมาภาพนะพร้อมทั้ง ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรคโลกก็คือนายแพทย์พงศักดิ์ราชสมณะ นะที่ให้ความสำคัญตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่พยาบาล นะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะที่ดูแลอาตมาอยู่หลายวันเลยโยมนะกว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลอย่างจริงจัง นะต้องขอบคุณ ทางโรงพยาบาลสวรรคโลก แล้วก็ต้องขออภัยดังที่กล่าวในตอนต้น สำหรับญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟัง ที่อาจจะรอฟังเรื่องราวต่างๆหรือแม้กระทั่ง บางท่านที่รอฟังข่าวงานบวชนาคสามัคคี ประจำปี 2568 นะถึงขนาดว่าบางท่านเนี่ยโทรถามอาตมา ว่าสรุปแล้วงานบวชมีไหม มีขบวนแห่นาคสามัคคีไหม นะเพราะว่าเห็นอาตมาภาพหายเงียบไป นะก็ต้องบอกว่าที่หายเงียบก็คือ ไม่ได้ ใช้ชีวิตปกติโยมแต่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล ก็เลยไม่ได้จัดรายการพุทธธรรมนำชีวิต ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง นะจึงกล่าวย้ำว่า นอกเหนือจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางสวท.สุโขทัย นะท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลทุกส่วน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้บริหารยันคนงาน แล้วก็ต้องนะขอบคุณท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่พยายามติดตามรายการพุทธธรรมนำชีวิต นะที่อาตมาห่างหายไป นะในเช้านี้ก็กลับมาทำหน้าที่ นะ ของตนเองในส่วนที่พอจะทำได้ นะก็ทำหน้าที่ ของตนเอง ทีนี้มาถึงคติธรรมยามเช้าญาติโยมทั้งหลาย นะคติธรรมยามเช้าตรงนี้เนี่ย เป็นคติธรรมของ หัวข้อที่เขาใช้คำว่า คนรักดีโยม นะ พูดถึงหัวข้อเขาใช้ว่าคนรักดีหรือว่าเป็นเพจของที่มา ของบทความที่กำลังจะกล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลาย ได้รับฟังยามเช้าของวันนี้นะซึ่ง แบ่งออกเป็น6ส่วนโยมง่ายๆ6ส่วนง่ายๆแต่มีความหมาย เชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ยฟังแล้ว ก็จะนำมาเป็นสาระแห่งชีวิตได้ นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของท่านทั้งหลายได้ นะเริ่มจากคติธรรมในวรรคแรก นะจริงๆมันเป็นคำกล่าว6ประโยค ต้องใช้คำนี้ว่าเป็นคำกล่าว6ประโยค ที่หยิบยกขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังนะอาตมาขออนุญาต กล่าวทั้ง6ประโยคให้ญาติโยมได้ฟังในคราวเดียวก่อนแล้วก็ค่อยมาถอดบทเรียน ในแต่ละประโยคนะเพื่อที่จะ หาความหมาย นะ สำหรับแต่ละประโยคนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ฟังให้มากที่สุดก็แล้วกัน นะเขาบอกว่าชนะกาย ต้องออกกำลัง ชนะโรคต้องรู้จักกิน ชนะคน ต้องเป็นผู้ให้ ชนะมิตรต้องช่วยเหลือ กัน ชนะศัตรู ต้องให้อภัย ชนะกิเลส ต้องปฏิบัติธรรม นี่เขาบอกพูดถึงวิธีการหรือแนวทาง ชนะกายต้องออกกำลังชนะโรคต้องรู้จักกินชนะคนต้องเป็นผู้ให้ ชนะมิตรต้องช่วยเหลือกันชนะศัตรูต้องให้อภัยชนะกิเลสก็คือต้อง ปฏิบัติธรรม นะอันนี้คือ6ความหมาย ที่จะถือโอกาสหยิบมาเป็นประเด็นที่ จะได้มีเรื่องราวต่างๆนะที่จะพูดคุยกับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่ติดตามรายการพุทธธรรมนำชีวิตในยามเช้าๆนะมาในบทแรกที่บอกว่าชนะกาย ต้องออกกำลังโยม นะชนะกายต้องออกกำลัง ต้องแบ่งแยกเป็นสองส่วนโยมระหว่างกำลังกาย กับ กำลังใจ ต้องบอกว่าแยกออกเป็นสองส่วนนะ ระหว่างกายกับใจเพื่อกล่าวให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง นะพูดถึงเรื่องกายกับเรื่องใจ ทีนี้ในหัวข้อที่อาตมากล่าวอันแรกเขาบอกว่าชนะกายต้องออกกำลัง เราสังเกตง่ายๆญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย นะการที่เราจะทำหน้าที่ของตัวเรา โยม นะการที่เราจะทำหน้าที่ของตัวเรานั้นเนี่ย นะในเรื่องราวต่างๆในการบริหารร่างกายของตัวเราเนี่ย คนเราโดยปกติธรรมดา นะมีคำกล่าวคำหนึ่งว่า อยากมีกำลังกาย ก็ต้องออกกำลัง โยม กำลังกายกับกำลังใจเนี่ยมันแตกต่างกันนะ กำลังกายของท่านทั้งหลายยิ่งท่านออกกำลังมากเท่าใดยิ่งมีการเคลื่อนไหวมากเท่าใด เหมือนที่ทางสสส.ใช่ไหมทางสาธารณสุข เขาออกมารณรงค์ประโยคหนึ่ง ที่บอกว่าเพียงแค่ขยับ ก็เท่ากับออกกำลังกาย เมื่อใดก็ตามที่ท่านทั้งหลายอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย เขาจึงรณรงค์ให้เราเนี่ยรู้จักการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินไม่ว่าจะเป็นการแกว่งแขน หรือเป็นการออกกำลังกายอื่นๆก็ตาม โยมเห็นไหมว่าถ้าย้ำว่าถ้าเราอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เขาเน้นให้เราออกกำลังกายก็คือให้มีการเคลื่อนไหว อันนี้คือในส่วนของเรื่องของร่างกายท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่มันแตกต่างหรือว่าตรงกันข้าม นะกับการที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยอยากมีในส่วนของที่เรียกว่าจิตใจที่เข้มแข็งญาติโยมทั้งหลาย เราอยากมีร่างกายที่แข็งแรง นะอยากให้ร่างกายมีกำลังก็ต้องเอากำลังออก แลกมา จึงจะได้ซึ่งกำลัง หรือว่าความแข็งแรงหรือแข็งแกร่งของร่างกาย แต่มันต่างกับ ทางด้านจิตใจอย่างสิ้นเชิงญาติโยมทั้งหลาย ระหว่างกายกับใจมีข้อต่างกันนะ ในส่วนของร่างกายของคนเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในทางมันกลับกันในแนวทางการปฏิบัติเนี่ย ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ตรงกันข้าม นะกับร่างกายเลย ในเรื่องของจิตใจเนี่ยถ้าหากว่าเราอยาก มีจิตใจที่เข้มแข็ง โยม ถ้าหากว่าเราอยากมีจิตใจที่เข้มแข็งหรือว่ามีจิตใจที่แข็งแกร่ง นะ มันกลับกัน วิธีการ มันกลับกันกับการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแต่ว่าถ้าเราปรารถนาซึ่งความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนั้น ไม่ใช่การสัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆทางด้านความคิด ความรู้สึกต่างๆนะ ไม่ใช่ว่ายิ่งเราฟุ้งซ่านมากเท่าใดเราเคลื่อนไหวทางจิตใจมากเท่าใด เราจะกลายเป็นคนมีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่แข็งแรงแล้วก็แน่วแน่ ซึ่งมันแตกต่างกับร่างกายอย่างสิ้นเชิง แต่ในทางด้านของจิตใจเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ท่านทั้งหลาย นะบ่มเพาะความสุขสงบร่มเย็น ในใจของท่านทั้งหลายได้มากเท่าใด ท่านผู้ฟัง ก็ต้องบอกว่าเมื่อนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของท่านทั้งหลาย ก็จะปรากฏขึ้น ได้มากมายเท่านั้น การออกกำลังใจไม่ใช่หมายถึงการฟุ้งซ่านสัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆนะทางทวารทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกลิ้นกายใจทั้งหลายทั้งปวงนะ ยิ่งท่านทั้งหลายสัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆทางทวาร การรับรู้ในช่องทางทั้งหกเนี่ย มากเท่าใด ย้ำว่ามันไม่ได้ทำให้จิตใจของเราเนี่ยกลายเป็นจิตใจของบุคคลผู้เข้มแข็ง แต่มันกลับบั่นทอนให้ท่านทั้งหลายนั้นกลายเป็นคนอ่อนแอ ทางด้านจิตใจ แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านฝึกที่จะ นิ่งสงบอยู่กับขณะที่เป็นปัจจุบันได้มากเท่าใด ญาติโยมทั้งหลายท่านนิ่งเท่าใดท่านสงบเท่าใด นะความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็จะปรากฏขึ้นทันที ดังนั้นแล้วเนี่ยอาตมาจึงหยิบยกนะทั้งสองส่วนเข้ามากล่าวด้วยกันถือว่าเป็นภาคผนวกร่วม นะที่บอกว่าชนะกายต้องออกกำลัง โยม นะก็เลยบวกเรื่องของการชนะจิตใจ นะเอามาเกี่ยวโยงเพื่อให้ได้แง่คิดมุมมองทั้งสองส่วนทั้งกายและใจ ที่เป็นของคู่กันนะแล้วอยู่ร่วมกันในทุกๆขณะ นะตราบที่ยังมีลมหายใจ ญาติโยมทั้งหลาย ต่อมาในประเด็นถัดมาเขาบอกว่าชนะโรค ต้องรู้จักกิน อันนี้สำคัญมาก นะการที่เราจะชนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ต้องรู้จักวิธีการกิน อันนี้ส่วนใหญ่ทุกคนรู้ แต่พูดถึงเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยถ้าขาดระเบียบวินัยในตัวเองเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะ เรื่องของการคุมเรื่องของอาหารการกินต่างๆเรื่องของโรคภัยต่างๆโดยเฉพาะ ที่เป็นโรคยอดฮิตของผู้คน นะในยุคปัจจุบันก็คือเรื่องของความดันเบาหวานใช่ไหม นะเรื่องของความดันเรื่องของเบาหวานเรื่องของไขมันเนี่ยอันนี้สิ่งเหล่านี้ เรียกว่าเป็นโรคหลักๆที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย คนเป็นความดันไขมันนะเป็นเบาหวานเนี่ยเยอะ ไม่ต้องใครเลยกระทั่งโยมแม่อาตมาเนี่ย นะก็เป็นโรคเบาหวานโยมแล้วก็คุมไม่ได้ด้วย นะถามว่าเหตุที่คุมไม่ได้ ก็น่าจะเดาได้ไม่ยากสำหรับอาตมานะกับวิถีชีวิตของแม่ หรือของโยมแม่อาตมานะสาเหตุที่คุมโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้นะปัจจุบันสำหรับโยมแม่ของอาตมา สาเหตุเดียว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักโยมก็คือเรื่องของการคุมอาหาร เรื่องของการกิน นี่สำคัญมากญาติโยมทั้งหลาย นะเรื่องของการคุมอาหารหรือเรื่องของการกินเนี่ย ต้องบอกว่ามันส่งผลกระทบ ต่อตัวเราเนี่ยมากที่สุดโยม นะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะรับประทานในส่วนของอาหารรสจัด นะต้องบอกว่าเปรี้ยวหวานมันเค็ม ครบรสเลย นี่คือรสชาติของคนไทย นะเปรี้ยวหวานมันเค็ม นะซึ่งต่างจากคนจีนนะ คนจีนส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารจืดใช่ไหม แต่คนไทยส่วนใหญ่จะทานอาหารรสจัดญาติโยมทั้งหลาย อย่างที่อาตมาบอกว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มนะทุกสิ่งทุกอย่างคนไทยมีครบทุกรสชาติญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยโรคภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการกิน นะจึงเพิ่มพูนทวีคูณขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเคยมีคำกล่าวคำหนึ่งที่กล่าวว่า คนเราเนี่ยควรทานอาหารที่โตบนดิน นะไม่ควรทานอาหารที่ โตจากโรงงาน โยม หรือผลิตจากโรงงาน อันที่เป็นข้อพื้นฐานเลยนะของคน ที่รักสุขภาพนะอาตมาเอง ยังไม่อาจที่จะฉันอาหารที่โตจากภาคพื้นดิน เพียงอย่างเดียวได้เลยโยมนะปัจจุบันการใช้ชีวิตเนี่ย บางทีก็ ทานอาหารที่มาจากโรงงานก็มี นะพวกอาหารที่มาจากโรงงานก็คือพวกอาหารแปรรูปทั้งหลายทั้งปวงนะ อาหารกระป๋องผลไม้กระป๋อง นะหรืออาหารอะไรก็ตามที่มันผ่านกระบวนการแปรรูป นะจาก สิ่งที่เป็นธรรมชาติโดยปกติ แต่ผ่านวิถีของโรงงานกลายเป็นอาหารออกมาให้เราท่านทั้งหลาย ได้รับประทานนี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ต้องบอกว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่า อาตมาเชื่ออันนี้เชื่อด้วยความสุจริตใจ นะว่า ต่อให้เขามี องค์การหรือองค์กร นะ รับรองต่างๆว่าสามารถที่จะบริโภคได้ ตามที่กฎหมายกำหนด ในค่า ของผลิตภัณฑ์ที่ใช้หรือวัตถุดิบที่ใช้ นะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์เนี่ย แต่อาตมาไม่เคยเชื่อเลยว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ถ้าใช้ในปริมาณที่บ่อยครั้ง แล้วมันจะไม่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคน นะอาตมาไม่เคยเชื่อด้วยความสุจริตใจนะ อาตมาไม่เคยเชื่อเลยว่าอาหารที่ถูกแปรรูปจากโรงงานในทุกๆมิติ ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง นะไม่ต้องอะไรยกตัวอย่างเช่นปลากระป๋องเนี่ย นะยกตัวอย่างง่ายๆเลยโยมอย่างปลากระป๋อง บางทีตัวเองก็อดคิดไม่ได้นะเรื่องของอาหารการกินแต่ว่าปลากระป๋องอาตมาก็ไม่ได้ฉันบ่อยนะนานๆจะมีโอกาสได้ฉันแต่พูดถึงการเปรียบเทียบ ให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังว่า ยกตัวอย่างว่าปลากระป๋องเนี่ยโยมทำมาจากเนื้อปลา แต่ผ่านกระบวนการแปรรูปเนี่ย ที่สามารถมาอยู่ในกระป๋อง นะ อยู่ในกระป๋องกระป๋องหนึ่งแล้วสามารถเก็บได้เป็นปีๆร่วม2ปีอาตมาไม่แน่ใจว่าหมดอายุปีหรือ2ปี นะต่อหนึ่งกระป๋องการผลิตนะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะ เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งผลกระทบต่อ สิ่งใด นะแต่พูดด้วยความสุจริตใจ ในเรื่องของสุขภาพที่ถือโอกาสหยิบยกขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง นะอย่างที่บอกว่าโดยเนื้อปลาปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ย ที่เราทานปลาสดๆเนี่ยโยม นะแค่เรานำมาปรุงอาหารแล้ววางไว้ เนี่ยเพียงแค่วันเดียว นะสภาพของสิ่งนั้นก็เริ่มแปรสภาพ แปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย นะครั้น2วัน3วันผ่านไปเนี่ย การเน่าเสียต่างๆนะปฏิกิริยา ทางแบคทีเรียต่างๆก็เริ่มเกิดการย่อยสลาย นะทำลายในสิ่งนั้น แต่เราสังเกตไหมว่าปลากระป๋องยกตัวอย่างนะ ปลากระป๋องที่เรารับประทานกันเนี่ย มันสามารถอยู่ในกระป๋องได้เป็นปีๆโยม โดยที่ไม่เน่าไม่เสีย นะสามารถรับประทานได้ตลอด โอเคมันอาจจะมีกระบวนการมีวิธีการที่มากกว่าที่อาตมารู้ นะการบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะอย่างมิดชิด นะ การใส่วัตถุกันเสียในบางอย่างในปริมาณที่พอดี นะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่อย่างอาตมากล่าวว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เมื่อเราบริโภคมากขึ้นและบ่อยขึ้น อาตมาไม่เชื่อว่ามันจะไม่ส่งผลต่อร่างกาย นี่คือยกตัวอย่างให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง นะโยมลองนึกดูว่า อาหารที่เน่าเสียโดยปกติโดยธรรมชาติเนี่ย แต่กลับอยู่ได้ตั้งนานในกระป๋องกระป๋องหนึ่ง นะทุกอย่างที่แปรรูปที่อยู่ในกระป๋องเนี่ย มันสามารถอยู่ได้เป็นปีๆให้เราได้บริโภคได้แล้วเราก็บริโภคสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เข้าไปในร่างกายของตัวเรา นะ มีการดูดซึมโยม นะของร่างกายเพื่อหาแร่ธาตุสารอาหารในสิ่งที่เราบริโภคเข้าไป ในทุกๆมื้อ นะไม่ว่าเรา หยิบฉวยอะไรเข้าปากแล้วรับประทานเข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะทำหน้าที่ย่อยสลายดูดซึมเพื่อเอาสารอาหาร จากสิ่งเหล่านั้น นะผ่านกระบวนการร่างกายทั้งหมด นะ ส่วนใดที่เป็นของไม่ดีก็ขับออกทางไตนะทำหน้าที่กรองของเสียก็ว่ากันไป นะจนสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการถ่ายออกมานะผ่านกระบวนการย่อยสลายดูดซึมแล้ว นะจนเหลือกากใยก็ขับถ่ายออกมาไอ้ส่วนเป็นกากก็ขับถ่าย นะไม่ว่าส่วนเป็นน้ำก็คือออกมาทางปัสสาวะในการที่ดูดซึมและผ่านการกรองโดยไตออกมาแล้ว นะก็เป็นปัสสาวะญาติโยมทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการของร่างกาย นะ อันนี้คือพูดให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ทีนี้เนี่ยการที่เราจะมี นะสุขภาพร่างกายที่ดี นะปราศจากโรค โยมบอกแล้วเกี่ยวกับธรรมะไหมเกี่ยวสินะเมื่อร่างกายอ่อนแอบางครั้งมันก็มีผลต่อการปฏิบัติธรรม โยม การที่เราร่างกายอ่อนแอมันก็มีผลต่อการปฏิบัติธรรม ถ้าหากว่าเรามิได้มีคุณธรรมที่หนักแน่น อยู่ในใจ เมื่อร่างกายเจ็บป่วยด้วยโรคภัยต่างๆเนี่ยนะถ้าจิตใจเราไม่ได้หนักแน่นพอ มันก็ส่งผล นะการเจ็บป่วยทางร่างกายก็ส่งผลต่อจิตใจ ของตัวท่านทั้งหลายด้วยมันเชื่อมโยงกันทั้งหมดนั่นแหละในส่วนตรงนี้ ญาติโยมทั้งหลายโอ้ยอาตมาลืมดูเวลาขออภัยเวลาหมด เวลานะเล่าให้ฟังเพลินไปหน่อยขออภัยลืมเหลือบดูเวลาขออภัยเจ้าหน้าที่ด้วยเอาเป็นอันว่าวันนี้เวลาหมดโยมโหเป็นวันแรกเลยนะที่พูดแล้วไม่ได้เหลือบดูเวลา นะพูดด้วยความจริงใจ นะหมดเวลาเวลาหมดท้ายที่สุดนี้เอาไว้ต่อกันใหม่ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร